สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวการจัดแต่งทรงรถครับ และรถคันที่ผมนำมารีวิววันนี้ เป็นรุ่น Ranger Wildtrak ขับ สี่ ครับ รายละเอียดการตกแต่งของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ ที่เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ฮอตฮิตมากเลยในตอนนี้นะครับ ก็คือชุดแต่ง Raptor นั่นเองนะครับ ชุดแต่ง Raptor นะครับ เราจะมีเปลี่ยนด้วยกันทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ก็คือชุดกระจังหน้า กันชนหน้า แล้วก็คิ้วล้อครับ ตัวกระจังหน้าของคันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มาเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ ตัวกระจังหน้าทรง Raptor ตัวนี้นะครับ เป็นแบบสีดำด้านทำให้ด้านหน้าดูดุดัน และตัวกระจังหน้าเขาจะมีความกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ด้านหน้ารถมีความกว้างขึ้นอีกด้วยนะครับ ตัวกระจังหน้าจะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ที่บนกระจังหน้า สาม จุด ตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกที่จะติดหรือไม่ติดก็ได้แจ้งกับผมได้เลย รวมถึงรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่นขับ สี่ เขาจะมีกล้องหน้ามาให้ด้วย กล้องหน้าตัวนี้นะครับ มีกิฟยึดติดนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับที่ฉีดน้ำนะครับ ตัวกล้องตัวนี้พอเรามาติดกับตัวกระจังหน้าใหม่นะครับ ยังได้มุมองศาเดิมนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ ส่วนตัวหนังสือคำว่า Ford เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไร อันนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำด้าน เพื่อเพิ่มความดุดันให้กับด้านหน้า ถัดมาในส่วนของไฟหน้า ไฟหน้านะครับ เพื่อให้ล้อกันกับในส่วนของกระจังหน้า ผมจึงได้เพิ่มนะครับในส่วนของตัวชุดครอบไฟหน้าแบบสีดำด้าน เพิ่มให้ด้านหน้ารถเนี่ยดูมีความสปอร์ตและก็ดูลงตัวมากยิ่งขึ้น ตัว Wildtrak รุ่นขับ สี่ เขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ อันนี้ออกแบบโดย Ford Performance แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟเนี่ยเขาจะเป็นไฟหน้าที่มีความอัจฉริยะปรับสูงต่ำได้แบบอัตโนมัติ รวมถึงปรับเลี้ยวตามพวงมาลัย ตัวไฟหน้านะครับ ให้ลำแสงเป็นสีขาว ไฟเป็น แอล อี ดี รูปทรง C clamp นะครับ ตัวนี้นะครับไฟ แอล อี ดี เนี่ยเขาจะมีความสว่างมากกว่ารุ่นอื่น แล้วก็รวมถึงภายในโคมไฟเขาจะมีไฟโปรเจคเตอร์อยู่ สอง ดวง และภายในไฟโปรเจคเตอร์เขาจะมีเม็ดไฟ แอล อี ดี อีก แปด ดวงนะครับ ตัวนี้อ๋ออีก หก ดวงนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะมีการเปิดไฟ drop ไฟแบบอัตโนมัติครับ ถัดมาครับ ตัว Wildtrak รุ่นขับ สี่ เขาจะมีเรดาร์ด้านหน้ากล้องด้านบน ตัวเรดาร์ตัวนี้นะครับ มีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับคนเดินถนนนะครับ แล้วก็ตัวกันชนหน้าเขาจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุด พอเราเปลี่ยนตัวกันชนหน้าแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ก็ยังใช้มุมองศาเดิมอยู่ครับ รวมถึงตรงแข้งใต้กันชนด้านหน้านะครับเขาจะมีห่วงลาก ตัวนี้เราก็เว้นเว้าในส่วนของห่วงลาก แล้วก็แข้งตัวนี้ทำมาเป็นแบบสีดำนะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้สีดำแบบนี้ หรือเป็นสีเงินแจ้งกับผมได้นี่จะดูดุดันนะครับ แต่สีเงินจะดูมีมิติ ไฟตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอกเดิมของตัว Wildtrak เลย ไฟตัดหมอกตัวนี้ให้ลำแสงสีขาวนะครับ ตัวนี้มุมองศาก็ไม่เปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันครับ หล่อเท่สวยงามตัวนี้ฮอตฮิตและเป็นที่นิยมเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งนะครับ อันนี้จัดทรงแบบนี้หล่อเท่แล้วก็คิ้วล้อนะครับ ก็เป็นคิ้วล้อทรง Raptor ขนาดเท่ากัน มีแบบเว้าแบบเหลี่ยมมาให้ ตัวนี้ไม่เจาะนะครับ ใช้ยึดด้วยรูน็อตเดิม และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยของรถคันนี้ก็คือ ยก สอง นิ้วนะครับ เปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งนะครับ พร้อมลูกหมากเหล็กกันโคลงครับ ยังคงให้ความนิ่มขับดีนะครับ แล้วก็คันนี้ยก สอง นิ้ว เปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่ ล้อเดิมเป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้ว เปลี่ยนล้อแม็กของ After Market นะครับ ขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้ว สไตล์ American style เลยนะครับ ตัวนี้ ล้อแม็กเนี่ยเขาจะมี offset ลบยี่สิบสี่ ล้อแม็กจะเป็นแบบสีดำเงา แล้วก็ตัวตัวแม็กเนี่ยเขาจะปัดขอบ milling นะครับ เป็นสีเงินนะครับทำให้ก้านเนี่ยดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นครับ ตัวล้อแม็กก็จะมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลายนะครับ ส่วนยางของคันนี้ใช้ยางของโอตานินะครับ เอส เอ สองพันหนึ่ง ซีรีส์ยางอยู่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ซึ่งให้ความนุ่มนะครับ นุ่มหนึบนะครับตัวนี้ขับดี แล้วก็ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ ให้ดูด้านข้าง จะพอดีกับซุ้มเลยนะครับสำหรับตัว Raptor สวยงามเลยนะครับ ไม่ยืด บันไดของตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะตัดด้วยขอบโครเมียม ในส่วนของแก้มด้านข้าง เขาจะเป็นขอบรูปตัว C ที่เป็นสีเทากาไฟนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยของตัว Wildtrak นะครับ มาพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo ที่เป็นสีดำเงา ตัวนี้ช่วยระบายความร้อนภายในห้องเครื่อง กระจกแล้วก็ตัวมือเปิดนะครับ เขาจะเป็นสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ กระจกมองข้างจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัวนี้มีเตือนกันชนด้านข้างมี blind spot นะครับ กระจกมองข้างมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะมีไฟสองพื้นที่เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยมือเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Smart Entry นะครับ เพียงเราสอดมือเข้าไปแล้วพกกุญแจอยู่ก็จะทำการปลดล็อกรถได้เลย ตัวนี้ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดเพิ่มเข้าไปให้ครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถ ภายในรถเนี่ยตัว Wildtrak นะครับเขาจะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ สีดำเดินด้วยด้ายสีส้มและเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ารวมถึงมีระบบปรับดุลหลัง ตัวนี้เดินด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็ปักคำว่า Wildtrak นะครับ เพิ่มความหรูหรานี้เป็นปักไม่ได้เป็นปั๊มจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ภายในของ Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีไฟอ่านหนังสือที่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบแสงสีขาว มีช่องเก็บแว่น กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องต่อ ยู เอส บี ด้านหลังของกระจกมองหลัง Wildtrak จะมีที่เก็บของด้านหน้าครับ เดินด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็จะมีคำว่า Wildtrak นะครับ ตรงคำว่า Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นวัสดุที่เป็นสีเทากาไฟเพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสาร มาพร้อมกับหน้าจอ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวหน้าจอจอนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้แบบไร้สาย รวมถึงสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้นะครับ เช็คสถานะรถของท่านได้ ดูรถท่านอยู่ไหน น้ำมันวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูค่าของน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ใช้งานได้ดีสั่งสตาร์ทรถดับเครื่องได้นะครับ เราจอดรถร้อนๆ สั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ได้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์แบบอิสระปรับแยกซ้ายขวา ตัวนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ เพียงเรากดเข้าไป เกียร์นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ สิบ speed แล้วก็ตัวนี้สังเกตฐานเกียร์เนี่ยเขาก็จะเย็บปักด้วยด้ายสีส้มด้วยนะครับ สวยงามหรูหราเลย เกียร์มีปุ่มบวกลบนะครับ สามารถปรับตั้งหน่วงเกียร์ได้ ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีระบบ two high four high แล้วก็ four low มีโหมดขับเคลื่อนไม่มีเบรกมือแล้ว เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบออโต้โฮถัดมาครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ รวมถึงพวงมาลัยเนี่ยนะครับที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยปรับตั้งหน่วงตามความเร็วของรถยนต์ พวงมาลัยปรับได้สี่ระดับสูงต่ำเข้าออกนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวามีmultifunction ด้านซ้ายเนี่ยควบคุมในส่วนของระบบความเร็วของรถยนต์ ซึ่งเป็น Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go มี Lane Centering Lane Keeping นะครับ แล้วก็ตั้งระยะห่างได้มากถึง สี่ ระยะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ ปรับอุณหภูมิ เปลี่ยนวิทยุ พูดเป็นภาษาไทยได้เลย ส่วนตรงนี้ด้านขวามือเนี่ยเป็นการปรับตั้งหน้าจอ หน้าจอมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าปัดดิจิตอลสวยงามมีเมนูภาษาไทยเห็นได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เนี่ยสังเกตว่าจะมีฟังก์ชันการขับรถรวมถึงสถานะออฟโรดโชว์ที่หน้าจอตัวนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ แผงแอร์นะครับจะเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ดูมีความเป็นสปอร์ตแล้วก็ลงตัวแล้วก็ Wildtrak นะครับเขาจะมีที่วางเก็บแก้วน้ำด้วยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็น Matrix แอล อี ดี ปรับสูงต่ำให้อัตโนมัติรวมถึงช่วยในเรื่องของรถที่สวนทางมาเขาจะ drop ไฟให้ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามหรูหราเลยครับ ไปกันต่อครับ เพิ่มในส่วนของคิ้วกันสาดข้างให้ Wildtrak มีราวหลังคามาให้แล้วน้ำหนักได้ถึง สามร้อย กิโล ถ้าใช้ขณะวิ่งเนี่ยก็จะเหลือ แปดสิบ sport bar นี่คือเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยเป็นสปอร์ต sport bar ที่เป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีตัวเกี่ยวรัดได้ แล้วก็ตัวนี้ผมเพิ่มในส่วนของ roller shutter ของ Hamer นะครับ เพิ่มเข้าไปให้เป็นแบบสีดำสวยงามดุดันเลยนะครับ ด้านหลัง ส่วนไฟท้ายนะครับ เพื่อให้ล้อกันกับไฟหน้าได้ติดชุดครอบไฟท้ายแบบสีดำด้าน ไฟท้ายของตัวรุ่นขับสี่ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบเต็มมาพร้อมกับเรดาร์นะครับ ตัวนี้มีเตือนกันชนด้านหลัง มีระบบช่วยเบรกให้อัตโนมัติ ฝาท้ายนะครับ ติดในส่วนของตัวครอบฝากระบะท้าย แบบสีดำด้าน ตัวหนังสือฟอร์ดตัดด้วยสีเทาที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัวฝากระบะท้ายนะครับเขาจะมีไฟเบรกดวงที่ สาม มา ส่วนโลโก้ฟอร์ดจะฝังกล้องเอาไว้นะครับ เป็นกล้องมองหลัง ตัวหนังสือคำว่า Ranger ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เป็นแบบสีดำเงานะครับทำให้ตัวหนังสือดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น กันชนท้ายก็เป็นสีเทานะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด โช้คอัพตัวนี้เป็นแบบ monotube และอยู่นอกคัสซีนนะฮะ ตัวนี้ด้านหลังยก สอง นิ้ว แล้วก็ตัว Wildtrak ด้านข้างกันชนเขาจะมีตัวเหยียบเพื่อขึ้นไปเอาของด้านหลังด้วยนะครับ รวมถึง Wildtrak เขาจะให้ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยที่มีขนาดใหญ่ เวลาที่เราเปลี่ยนล้อแล้วเนี่ยมันจะทำให้ดูลงตัวดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Ranger Wildtrak ไว้เพื่อใช้งานอยู่ หรือ Ford รุ่นใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยครับ ยินดีให้คำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบก่อนที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงว่าจะแดงสิ้น หากชอบคลิปนี้ผมรบกวนช่วยกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมขอรีวิวเข้าเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ